อ่า อิ่มสุดคุ้ม เก้าสิบเก้า บาท มีอ่า เค เอฟ ซี ครับทุกคน เค เอฟ ซี นี่ก็อยู่กับพี่เจเนาะ อ่า เซนเดอร์ เก้าเก้า ร้อยเก้า bucket แล้วเก้าสิบเก้า บาท สิบสองชิ้น ร้อยห้าสิบเก้า
เนี่ยซื้อซื้อชุดเนี่ยเจ bucket พอใจเลย เซนเดอร์ซูชิ
bucket พอใจเนาะ อันเนี้ยเนาะ
เซนเดอร์ซูชิก็ดีนะ
อันนี้ก็ใหญ่
bucket
สวัสดีครับทุกคน สวัสดี ก็เป็นวิงแซบเนาะ อ่ะ อยู่กับพี่เจทุกคน อยู่กับพี่เจ บิ๊กซีดีกว่า เจบิ๊กซีครับ มาเดินเล่นกัน ว้าวเย็นเจี๊ยบ เอ็ม เค
อย่าลืมซื้อไอ้
ปุ๊บ
หมาไปก่อนที่กันนั้น มีไปซื้อที่ตังค์ ไปซื้อของเล่นเหรอ ไปไหน
ของเล่นก็ได้ ตอนนี้ก็ไป
ไอติมผมไอติมไอ
ของเล่น สวัสดีทุกคน สวัสดี พี่อยู่กับพี่เจ อ้าว จี อายุ จีรายุ
อันนั้นมันชื่อเจมส์ใช่เหรอ
อ่า จีบุรานันสวัสดีจี มาคนแรกเลยนะจีนะ อยู่กับ พ่อป๋านะเจนะ พ่อป๋าพา ภาพชัดไหม ภาพชัดไหม ไอติม อ่า ส่วนของเล่น ครับ